จ้าหวัดดีเด้อค่ะเด้อ FC ทุกๆท่านค่ะมื้อนี้มาร้านสังฆภัณฑ์ทองวิเศษเด้อค่ะเด้อ มีพี่น้องมาซื้อกองบุญหลายหลายค่ะมื้อนี้ ผู้ใดมีการมีงานมีเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็มาใช้บริการได้เด้อค่ะเด้อ ร้านทองวิเศษเด้อค่ะเก๋ใหญ่เพิ่นก็นั่งอยู่หั่นล่ะนะคะเพิ่นมักสายบุญสายบุญสายธรรมเด้อค่ะเด้อเพิ่นเด้อมักเฮ็ดบุญเฮ็ด นั่นนะคะเด้อสายบุญค่ะร้านเพิ่นก็มีคุอย่าง
มาของแม่ตู้งบอัน
มีคุอย่างเด้อค่ะเด้อร้านเพิ่นผู้ใด เป็นการเป็นงานสิจัดบุญจัดงานกองบุญกองบวชมาใช้บริการเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ
เลขกระถือก็ถือ
ค่ะเอ้าผู้ใดถือเลขแน่แม่ผู้ใดถือ
ถือกับคนอยู่นี่
บ่ได้ถือแม่บ่ได้ซื้อแม่ก็บ่
ว่า
แม่ก็ถือแต่ว่าบ่ถือหลาย
เพราะถืออยู่แต่ว่าขายยางอยู่วัน
ใครอะ
แม่ก็ถืออยู่บ่ถือหลาย
ค่ะเด้อพี่น้องเพิ่นมาซื้อกองบุญนำเจใหญ่เพิ่นเด้อนี่ได้เกปิวเด้อค่ะเด้อ
มีไว้ทั้งนอกนะครับผมไปนะ
ผู้ใดมีการมีงานอุดหนุนได้เด้อค่ะเด้อร้านทองวิเศษสังฆภัณฑ์ค่ะโนนสมบูรณ์บึงกาฬเด้อค่ะเด้อ
นี่บ่ปันกัน อย่าเฝ้าแท็กข่อยเด้อเจ้า
แม่บ่แท็กบ่แท็ก
ไปเฮ็ดก็พอได้ใช้
ค่ะ คุณพ่อบ่ฝันดีได้บอกคุณพ่อ
ครับโอ้ยบ่ทันฝันเอาอีหล่ะมันบ่ทันได้นอนอยู่
ว่าได้นอนอยู่
ยากเวียกอยู่วันนอน
ยากเวียก
ได้นอนแต่ก่อนจังสิฝัน
แม่นบ่พ่อ
ครับ
จ้าผู้ใดสิจัดการ จัดงานนี่ยังก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อเพิ่นราคาเป็นกันเองนะคะเด้อทั้งแจกทั้งแถมเด้อค่ะร้านนี่ ทั้งแจกทั้งแถมเด้อค่ะเด้อ ลูกค้าเพิ่นก็บ่ขาดสายเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเจ้าของร้านใจดีค่ะ มีครบคุอย่างเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากได้หยังซื้อหยังก็มา อุดหนุนใช้บริการเพิ่นได้จ้า จ้าฝาก ผู้ใดสนใจก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อช่องใหม่เด้อค่ะเด้อสุภา พร พารวยค่ะ สวัสดีจ้า